สวัสดีค่ะ วันนี้โอก็ไปซื้อกับข้าวมาอีกแล้ว <laughs> ซื้ออีกแล้วกับข้าว ซื้อมาอีกแล้ว อะไรเยอะเยอะ แรกเลย ก็คือ ไปได้ไก่มาอยากจะให้ต้นบุญกับพ่อต้นบุญกินกัน ก็คือไก่ก็มีไก่แล้วก็มีไก่ตัวหนึ่งแล้วก็มีไอเนี่ยเฟรนช์ฟราย กำลังร้อนๆเลย ได้มาไก่ตัวหนึ่งแล้วก็เฟรนช์ฟราย เราก็ได้อันนี้มาอีกสามสามแพ็คน้ำต้นบุญได้มาอีกสามแพ็ค เพราะมันชอบดื่มน้ำเนี่ย ก็เลยเอามาอีกสามแพ็ค ตอนแรกเขาบอกให้พ่อต้นบุญไปเอามาแค่แพ็คเดียวเพราะไม่อยากให้ต้นบุญกินเยอะเพราะมีน้ำตาลใช่ไหมเพราะนู่นเอามาสักสามแพ็คเลยอะ เออก็นั่นแหละสามแพ็คก็สามแพ็คแต่ไม่ต้องออกไปซื้ออีก นะ ว่าปีใหม่เงี้ย ว่าจะไม่ออกแล้วนะว่าจะไม่ออกคิดว่าก็ได้มาแต่เราจะให้ดูก่อนว่าโอได้อะไรมาก่อนโอได้ไอติม ไอติมเพราะว่าโอจะเอามาเป็นนักที่เป็นอาหารหวานอาหารหวานกินอาหารขาวก็ต้องมีอาหารหวานใช่ไหมตอนพ่อต้องวันเกิดอ่ะ โอก็ได้อันเนี้ยทารามิซูมันเป็นไอติมนะคะทารามิซูมันจะมีเป็นเป็นแบบเป็นขนมเค้กใช่ไหมเป็นขนมอะของอิตาลีอะ แล้วก็โอก็ได้ลาทามาเคียโตก็คือเอ่อ ไอกาแฟเป็นรสกาแฟ อันนี้เป็นไอติมนะคะ แต่มันดูหน่อยดูน่ากินมากเลย เราก็ได้อันนี้มาสำหรับเด็กๆก็คือแบบ มันเป็นมะพร้าวอ่ะมันเป็นมะพร้าวแล้วมันก็มีแบบเป็น white chocolate นะ ไอช็อกโกแลตสีขาวอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นมะม่วงนะ ถ้ามีเป็นข้าวเหนียวมะม่วงน่าจะอร่อยนะ เนี่ยค่ะก็ได้มาอันนี้ที่จะต้องเอาไปใช้ เอาไปเอาไปใส่ เอาไปใส่ เอาไปใส่ห้องแข็งใต้ห้องใต้ดินของย่าเพราะของโอยังเต็มอยู่เลย <laughs> ยังเต็มอยู่เลยโอมีโปรแกรมเดี๋ยววัน วันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมไอ เอ่อคืนคืนค่ำ ฉลองเอ่อคืนค่ำปีใหม่อ่ะ เออโอมีโปรแกรมว่าโอจะทำเกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยวโอก็เลย เตรียมเตรียมซื้อผักซื้ออะไรมาเงี้ย เตรียมเอาไว้ แต่ว่าจะไม่ออกไปแล้ว คิดว่า <laughs> คิดว่าจะไม่ออกไปแล้ว แล้วของพ่อต้องบุญวันที่สิบก็เตรียมไว้แล้ว เพราะว่าเอ่อถามย่าแล้วก็พี่สาวแล้วก็พ่อต้นบุญว่าอยากกินอะไรพ่อต้นบุญก็อยากกินแบบว่าเหมือน เหมือนบ้านเราก็หมูกระทะเนาะแล้วเขาก็โอก็ซื้อแบบเอาไว้มาให้เขาย่างแล้วอะแต่เนื้ออย่าต้องไปเอาที่ร้านเนื้อ เดี๋ยวไปเอาร้านเนื้อในหมู่บ้านเนี่ยค่ะเดี๋ยวค่อยออกไปเอา แล้วก็โอ้ต้องเอาไอติมไปแช่ก่อนเดี๋ยวออกมานะคะเอาไอติมไปแช่ <laughs> เอาไอติมไปแช่ไว้ห้องใต้ดินของย่าแล้วอันนี้โอก็จะมา อะไรที่โอได้มาอีกนะคะ นี่คนนะ โอได้แล้วอีกโอจะเอาที่แบบว่ามันต้องแช่เอาไปแช่แข็งอะ แต่มันก็ไม่มีแล้วมั้งคิดว่ามันไม่น่าจะมีแล้วอะ ไม่น่ามีแล้วอะ เดี๋ยวโอดูก่อนนะคะ ค่ะ ไม่มีแล้ว ไม่มีอะไรที่มันต้องไปแช่แข็งแล้วแหละว่า นี่โอก็ได้อะไร ได้ขนมอันนี้มา หกชิ้น เอ้ย หกหรือห้า หก หกชิ้น มันมีหกชิ้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชิ้น เพราะว่าต้นบุญชอบกินก็เลยเอามาด้วย นะ ได้มาหกชิ้น แล้วก็ แล้วก็นี่ ผัก เอ่อ ผัก เขาที่นี่เขาเรียกผักช่วยอะ <laughs> บ้านเราก็ผักกวางตุ้งอะนะ เอาจะมาไว้ทำ เอ่อ บะหมี่เกี๊ยว ก็ได้มาสามถุง เขาก็ได้พริก พริกอันนี้มา เอาจะเอาไว้มาย่าง ย่างแล้วก็ ตำ ย่างกินกับตำ ตำ ตำปลาทูอะ ตำปลาทูหน้าปลาทูกระป๋อง ได้ เราก็ได้อันนี้มา ได้อันนี้มา ต้นหอม ได้มาสอง สองกรัม อุ้ย เขาก็ได้อันนี้มาด้วย เกี๊ยวซ่า มันลดราคาก็เลยเอามา ลดราคาก็เลยเอามาสองอันเลย มาแช่แข็งไว้ ไว้ทอดกินก็ได้ แล้วอันนี้ พ่อทำบุญเอามา เพราะว่าพ่อทำบุญอ่ะ ตอนนี้มันมีช่วง เอ่อ อเมริกันฟุตบอลใช่ไหม แล้วพ่อทำบุญอ่ะ ก็จะอยู่ดูดึกแล้วเขาหิวเขาก็จะ หาอะไรกินแบบเนี้ย เราก็ได้สลามีแบบนี้มา สี่ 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 สี่แพ็ค เพราะเราจะย่าง เอ่อย่างแบบย่างเนื้อกินหมูกระทะนะ หมูกระทะ แล้วอะไร เอาอะไร อ่า แล้วพ่อทำบุญก็ได้อันนี้มาด้วย เพราะว่าเวลาที่เขาดูอเมริกันฟุตบอล อเมริกันฟุตบอลไหมอะ หรือว่ารักบี้หรืออะไรมันชื่ออะไรสักอย่างอะนะ ไอ้ที่ลูก ลูกบอลหัวแหลมๆมา เขาก็ได้อันนี้ ไอ้เขาก็ได้อันนี้มา เวลาเขาหิวเขาก็ได้กิน ได้อันนี้มาด้วยสองอัน สองอัน ค่ะ อันนี้เอาก็มาให้ดูต่อว่าเอาได้อะไรอีกนะ อัน อันนี้ส่วนมากจะเป็นของพ่อทำบุญอะที่พ่อทำบุญซื้อมาเวลาที่เขา ดูอเมริกันฟุตบอลแล้วเวลาเขาหิวอะเขาก็จะ <coughs> เอาของพวกเนี้ย มากิน เนี่ยค่ะ พวกสาลามีอะเนาะ มันจะเป็นพวกเนื้อเนาะ เนื้อ คนอยู่ที่นี่ก็จะรู้กันดีเนาะ กินแล้วอ้วนมาก อ้วนมากๆมีมีอันนี้ก็ของพ่อทำบุญ เยอะมากผมไม่เขาไม่รถสองคันไงคะถ้าสมมุติว่าเราไปรถคันเดียวเนี่ยเขาจะหยิบออก หยิบออก ให้มันเหลือน้อยๆทีนี้พ่อ รถสองคันนะพ่อก็ซื้อใหญ่เลย นี่ดูดิ เวลาเขาดู อเมริกันฟุตบอลดึกๆหรือไม่เขาเล่นเกมดึกๆเวลาเขาหิวอ่ะเขาก็จะเอาขึ้นไปกินด้วยอะไรเงี้ย เพราะตอนนี้เป็นช่วงแบบว่าพักร้อน พักร้อนเอ่อปีใหม่อะเนาะหยุดงานตั้งสองอาทิตย์นี่ มันน็อกดาวน์อีกมันก็เลยนานนิดนึง เราก็ได้อันนี้มาด้วย อันนี้เป็นมะเขือเทศนะ มะเขือเทศเชอรี่ที่มันลูกเล็กๆอะ บางทีเราก็เอามาย่างแล้วทำทำน้ำพริกอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ทำน้ำจิ้มแจ่วเอาใส่ไปด้วย อันนี้ก็ของพ่อทำบุญอีก แล้วก็ไหนอะ มีอีกไหมของพ่อทำบุญอะ อ่านี่อันนี้นี่ ของพ่อทำบุญ แล้วก็มีอันนี้ด้วยเพราะเวลาที่เขานอนกันเอ้ย ตอนที่เขาดูอเมริกันฟุตบอลดึกๆอะตอนช่วงนี้มันมีอะเขาก็จะกินหรือไม่เวลาที่เล่นเกมอะไรเงี้ยถ้าเขาหิวเขาก็จะมาเอาอุ่นใส่ไมโครเวฟแบบเนี้ยนะใส่ไมโครเวฟแล้วเขาก็กิน ของพวกเนี้ย แล้วก็ได้อันนี้ก็พ่อทำบุญนั่นแหละพ่อทำบุญเป็นคน ซื้อมา มันเป็นพุดดิ้งอะเนาะพุดดิ้งหรือโยเกิร์ตอะไรพุดดิ้งแหละ เป็นพุดดิ้ง อันนี้พ่อทำบุญก็ได้มา อันนี้พ่อทำบุญได้มาสี่แพ็ค เนี่ย สี่แพ็คแล้วอันนี้ก็ได้มาสองเหรอสองหรือสามอะ เนี่ยค่ะ แล้วอันนี้ <coughs> อันนี้เป็นเอ่อ Frankfurter Wurst แต่เอ่อยักษ์เอ่อต้นบุญชอบกินเขาก็เลยซื้อมา น่าจะประมาณ สี่อันอะ สี่หรือห้าอันแล้วก็มีแบบเป็น Wurst Gelbe Wurst อีกเนอะอันนี้มันเป็นแบบมันเป็น Bäckerei ที่มันอยู่ใน Kaufland นะเขาก็เอามาด้วย เพราะเวลาต้นบุญร้องก็จะร้องกินมาม่า Wurst อะไรเงี้ย แล้วก็ เขาก็ได้ <coughs> ไข่ปลาคาเวียร์มาแต่อันนี้มันเป็นไข่ปลาคาเวียร์สีดำอะค่ะเขาได้มากระปุกหนึ่ง โอจะทำ <laughs> โอจะทำไอ้ซูชิกินตั้งนานยังไม่ได้ทำเลยเนี่ยเขาก็ได้มาอันนี้ปูอัดเนอะ ปูอัดอันนี้มาเขาจะทำซูชิยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย <coughs> ปลาก็ยังอยู่ในตู้ตู้แข็งอยู่เลย เราก็ได้ <coughs> ลิ้นจี่มาอีกแล้วอันนี้เป็นลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่ ผมซื้อมามัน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 กิโลละ กิโลละสาม สามยูโรแปดสิบอะเอาได้มา ไม่ถึงกิโลด้วยประมาณครึ่งกิ ครึ่งกิโลมั้งเนี่ย ใช่ครึ่งกิโลอะ สอง สองยูโรหกสิบสี่เซนต์อันเนี้ยนะ เราชอบกินเราก็เลยเอามาแต่เอามานิดเดียว <coughs> เราก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อแบล็คเบอร์รี่ อันเนี้ยนะ ได้มากระปุกหนึ่ง แล้วเออได้มากระปุก ได้มาแพ็คหนึ่ง แล้วก็ได้เชอร์รี่มา เชอร์รี่มาตอนแรกโอ้ยังไม่รู้ว่าโอ้จะเอามาทำเค้กไงจะมาทำเค้กให้พ่อต้นบุญอะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ก็จะกิน <laughs> ไม่ทำไม่ทำเค้ก <coughs> เนี่ยก็โอจะเอามาทำใส่ใส่เค้กนั่นแหละแต่ว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำหรือไม่ทำยังไง <coughs> เราก็ได้ เกาลัดมา เกาลัดมาเดี๋ยวจะเอามาใส่ เอามาคั่วนะ นี่เม็ดเกาลัด เราก็ได้ หอมแดง หอมแดงมา แล้วก็ หอมขาว มาพวงหนึ่งเลยใหญ่เลย เพราะว่าโอใช้เวลาทำกับข้าวโอใช้หอมเยอะ ก็เลยเอามาใหญ่เลยอะ เอาอันใหญ่มาเลยเอาถุงใหญ่มาเลย แล้วก็นี้ก็เป็นสาลี่ สาลี่อันนี้ต้นบุญชอบกินก็เลยเอามา ไม่มีที่วางแล้วที่ เราก็ได้ อันนี้ถั่วนี้โอจะเอามาไว้ผัดเผ็ด แต่ยังไม่รู้จะผัดเผ็ดหรือว่าไว้ผัดผัดกะเพราก็ยังไม่รู้อันเนี้ยนะ แล้วก็ได้ อันนี้ของพ่อต้นบุญนั่นแหละ พ่อต้นบุญก็อย่างว่าที่บอกอะค่ะว่าเวลาที่เขาเนาะ ดึกๆอะถ้าเขาหิวอะถ้าเขาดูอเมริกันฟุตบอลอะเขาก็จะกินของพวกเนี้ย ก็จะมาอุ่นกิน <coughs> หรือไม่บางทีที่โอไม่ได้ทำกับข้าวเขาก็จะมาอุ่นกินอะไรเงี้ย เอาอันนี้ก็ของพ่อต้นบุญอีกห่อหนึ่ง อันเนี้ย ของพวกนี้กินแล้วอ้วนมากเลยนะ เราก็ได้เอออันนี้ก็เหมือนกันเพราะชอบเพราะต้นบุญชอบกินต้นบุญไม่กินแล้วมันเผ็ด อาจจะรสมันจะจัดนิดนึง ก็เอามา อันนี้พ่อต้นบุญก็เป็นคนซื้อมาเหมือนกัน สองแพ็คเลยอยู่ในยังมีอยู่เลยนะ แต่เวลาเวลาเขานั่งกินเวลาหิวไง เขาไม่มีขนมปังก็เอาเนี้ยกินแทน <coughs> แล้วก็ก็ได้อันนี้มากระปุกหนึ่ง มันเป็น อันนี้มันเป็นออร์แกนิกนะนะ มันจะเป็นแค่เกลือเฉยๆ <coughs> เราก็ได้ อันนี้มันเป็นกระปุก กระปุกใส่ขนมปังให้ทั้งหมดไปกิน ไปกินที่โรงเรียนที่ kindergarten นะเนาะโอ้มีแบบเนี้ย อันหนึ่งแล้วแต่มันเป็นคนละแบบ มันจะเป็นแบบสี่ล็อกอะมันจะมีให้ใส่ อย่างละล็อกอะไรเงี้ย ข้างในอะนะมันจะเป็นสี่ล็อก แต่อันนี้มันเป็นครึ่งหนึ่งเอาก็เออเอามาเล็กดีก็ไว้ต้นบุญใส่ขนมปังไปกินที่ที่โรงเรียน <coughs> และอันนี้โอไม่เคยใช้ด้วย โอใช้อยู่แต่ของ ดี เอ็ม โอใช้มันเป็น peeling อะไว้ล้างหน้านะ ตอนเช้ากับตอนเย็นเอาไว้ล้างหน้าเฉยอะ เหมือนแบบเคยแบบโอตอนเด็กอะชอบใช้สบู่เนี่ยสบู่แคร์ล้างหน้า แต่พอมาอยู่ที่เนี่ยมันไม่มีสบู่แคร์ไม่มีสบู่แบบเด็กอะนะโอก็เลยซื้อแต่ของจริงๆโอใช้แต่ของ ดี เอ็ม นะ มันเป็น peeling อะ peeling มันเป็น peeling เม็ด bead ที่มันเป็นเม็ด bead bead มะนาวอะค่ะตอนนั้นน่ะเป็นสูตรมะนาวชอบใช้ แต่อันเนี้ยโหหมดเราไม่ได้ไป ดี เอ็ม โอก็เลยแบบว่าเออไปที่นี่ก็เลยเอามาด้วยลองมาดูแล้วเนี้ยมันบอกว่า สำหรับผิวผิวผสมนะแบบแห้งมันอะไรเงี้ยผสมก็เลยเออลองเอามาดู มันมาจากมันเป็นแบบว่าคล้ายๆเพราะว่าดูแล้วเออก็มันก็น่าจะดีแหละมันเป็นเหมือนแบบว่า อะไรอะ มาจากตัวมันเป็นหอยทากอย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เมือกเมือกหอยทากอะไรสักอย่างเงี้ยแหละว่าอ่านดูแล้วก็เลยเออเอามาลองมาใช้ดูอะไรเงี้ยมันก็ ประมาณ สี่สิบบาทป้าเราก็เลยเออเอามา ลองมาดูเพื่อมันจะดีถ้าใช้ดีก็ ใช้ไป แล้วก็ <coughs> โอก็ได้อันนี้อันนี้มาอีกเป็นอะโวคาโดโอที่โอบอกโอจะทำซูชิยังไม่ได้ทำเลยอะอยากกินยังไม่ได้ทำเลยอะ แล้วก็โอก็เลยเอามาลูกนึงเพราะว่านั้นที่โอซื้อมาสองลูกกินหมดไปแล้ว <laughs> กินหมดไปแล้ว เราก็ได้ แตงโมอันนี้มาลูกหนึ่งลูกเล็กต้มบุญชอบกินแตงโมก็เลยเอามาด้วย เผื่อ ไว้กิน ตอนกินข้าวเสร็จอะไรเงี้ยอ๋อเราก็ได้อันนี้มาแต่จริงๆตอนนี้ไม่ใช่หน้ามันนะแต่มันมาจากไหนก็ไม่รู้อะ เอ่อ โอได้มาเชอรี่นะ โอได้มา สามร้อย สามร้อยหกสิบกรัมก็ไม่ถึงครึ่งกิโลแล้วได้เอาหยิบมาเอาหยิบให้มันมีอยู่ก็เลยหยิบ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 ใส่ถุงมาหน่อยหนึ่ง เอามาเอามาลองดูว่ามันจะอร่อยไหม ก็มาเอามาด้วย <coughs> เราก็ได้ น้ำตาล น้ำตาลทรายมาเพราะน้ำตาลทรายหมดเราก็เลยเอามาด้วยถุงหนึ่งมันก็ยังไม่หมดหรอกมันเหลืออีกหน่อยหนึ่งเราก็เลยเอามาด้วยเพราะว่า นึกได้แล้วก็เอามาเลย เดี๋ยวลืมอีกอ้าวนี่ของบอสทั้งหมดมีอีกถุงหนึ่งซื้อมาสามถุงใช่ไหม แล้วก็ได้อันนี้มา อันนี้มาด้วยกี่แพ็คเนี่ยมันเป็น แฮะอะไรอ่ะบ้านเราเรียกว่าอะไรล่ะ ที่นี่เขาเรียกว่า เป๊กอะนะ เนี่ยเขาก็ได้อันนี้มา กี่แพ็คอะอันนี้ได้มา สามแพ็ค เวลาเขามาย่างกินกันนะแบบหมูกระทะนะก็ใส่แบบนี้ไปด้วยมันก็อร่อย แล้วอันนี้มาสามแพ็คอันนี้มาสองแพ็ค แล้วก็อันนี้มาหนึ่งแพ็ค เนี่ยค่ะ เยอะไหมเนี่ยแต่ถ้ามันกินไม่หมดเดี๋ยวก็เอาทำเป็นอาหารเช้าได้ แล้ว พอต้นบุญก็ได้ อะไรอีกเนี่ย อ๋อใบเลื่อยอันนี้ของใบเลื่อยของพ่อต้นบุญต้นบุญเอาไว้ <coughs> โอก็ไม่รู้ว่าใบเลื่อยนะไว้เปลี่ยนเลื่อยอ่ะ อันนี้เป็นใบเลื่อย แล้วก็ อันเนี้ยมันเป็นโอก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่มันเขียนว่าชุดซันซี Schützen Sie Ihre Daten โอคิดว่า <coughs> มันเหมือนแบบว่าป้องกันนะคะก็ป้องกันที่แบบว่าคนอ่ะเรามีกระเป๋าสตางค์อ่ะแล้วมันมีไอ้การ์ดอ่ะการ์ดที่แบบว่าการ์ด บัตรบัตรเครดิตบัตรเอ่อธนาคารบัตร เอ ที เอ็ม อะไรเงี้ย <coughs> เวลาคนอ่ะเขามีมือถือใช่ไหมเขาก็จะเอาอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาก็จะมือถือจ่อไปที่กระเป๋าสตางค์เราอะแล้วเหมือนกับว่าลักตังค์ได้อะมันมีอะเขาเรียกว่าอะไรอะ คืออันเนี้ยมันเหมือนกับป้องกันเหมือนล็อกอะล็อก ล็อกอันเนี้ยมันเป็นแผ่นที่แบบว่าใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์อะก็คือแบบว่าคนก็จะขโมย <coughs> เงินในแบบบัตร เอ ที เอ็ม เราหรือว่า <coughs> บัตรเครดิตเราไม่ได้อะ เราก็ไม่รู้มันจะป้องกันได้แน่แน่ มากน้อยขนาดไหนแต่ว่า พ่อทุกมูลซื้อมาสองอันก็คือแบบว่าโอ้อันหนึ่งแล้วก็เขาอันหนึ่งมั้ง ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะใช้ได้ดีขนาดไหนแต่มันมีขายอยู่ในห้าง เอ่อ Kaufland Kaufland ก็เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเราก็เอ่อบิ๊กซี เอ่อแมคโคร เอ่อบ้านเรามีอะไรอีกอะ โลตัสอะไรเงี้ยแบบประมาณนั้นนะคะมันจะใหญ่แบบในบ้านเราแบบนั้นนะ <coughs> เนี่ยค่ะวันนี้โอก็ได้ของมาประมาณนี้ นะเดี๋ยวโอก็จะเก็บเข้าตู้เย็นแล้วคลิปนี้โอก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ